ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการปูกระเบื้องนะครับ ว่าห้องขนาดเนี้ย ว่าเราจะแบ่งยังไงนะครับ เราจะหาแบบไหนนะครับ หาช่องแบบไหนนะครับ ว่าเราจะปูกระเบื้องขนาดเนี้ยสามสิบคูณสามสิบแบบเนี้ยห้องขนาดนี้มันจะเหลือเศษยังไงเราจะเอาไว้เศษแบบไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ คนละหนึ่ง Subscribe นะครับ ไปเลยนะครับ นะครับพื้นที่ห้องเรานะครับ อยู่ที่ประมาณสามคูณสามเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับสามคูณสามเมตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ ช่างเขาจะใช้วิธีไหนดูนะครับทำแบบไหนทำอย่างไร เราก็จะไปดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็หาระดับก่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็จะหาระดับให้รอบห้องเลยนะครับนะครับ ช่างก็ได้ทำการถ่ายระดับ แล้วเราก็มาขีดนะครับว่าเราจะเอาพื้นให้เท่ากัน เราก็ต้อง ดูนะครับว่าข้างหลัง พอดีหน้ามันจะต่ำหน่อย หลังมันจะสูงหน่อยนะครับ ตรงนั้น นะครับ ช่างก็ หาแบบนี้เลย ถ่ายระดับเสร็จแล้วเราก็มาขีดว่าความสูงมันเท่ากันขนาดไหนตรงนั้นนะครับ ให้รอบห้องเลยนะครับ เออนี่นะครับ ช่างก็ได้ทำการวัดแล้วนะครับ ตรงนี้เพราะกระเบื้องเราสามสิบนะครับ เราก็จะวัดจากมุม มุมของมุมห้องนะครับ ออกมานะครับที่สามสิบเซนนะครับ ตรงนั้น เพื่อแผ่นกระเบื้องนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เราวัดตามขวางมาอีกอย่างนะครับสามขวางมาก็อยู่ที่สามสิบนะครับ สุดกระเบื้องพอดีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ก็อยู่ที่สุดกระเบื้องพอดีตรงนั้น แล้วเราก็จะมาตีเส้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเดินเอ็นเอานะครับ ตรงนั้น เดี๋ยวเราก็จะเดินเอ็นเอา ทำเป็นช่องไว้ก่อนนะครับ แล้วเผื่อเสร็จแล้วเราก็จะไปไว้ตรง เอาเศษไว้ด้านหลังนะครับ ตรงนั้นเศษแล้วเราก็จะไว้ด้านหลังตรงนั้นเลยครับ เราก็ได้ขึงเอ็นแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ ใช้เอ็นตีเส้นนะครับ แบบนี้ยาวยันสุดท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ ช่างตู่นะครับ ถ้าใครมีงานนะครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับ ตรงนี้ ทำทั่วราชอาณาจักรครับ ตรงนั้น ฝีมือดีครับงานถูกครับ นี่เราก็หาแนวข้างนะครับ อีกอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเราหาแนวยาวไปนู่นแล้วครับ เราก็มาหาแนวข้างให้ได้ฉากนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้กระเบื้องนี่นะครับ กระเบื้องของมันเองนะครับ เอามาทำเป็นแบบนะครับ เป็นมุมนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมาทำเป็นมุมแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ใช้เอ็น เอาเอ็น ดึงนะครับ ตรงนั้นแล้วก็วัดเลยนะครับ ว่าสามสิบ สามสิบนะครับ ตรงนั้น เราก็จะวัดเลยนะครับสามสิบ สามสิบ แล้วเราก็ใช้ N N ดึงนะครับ อันนี้นะครับช่างก็ได้ใช้ N เดินทั้งหมดสี่เส้นนะครับ เพื่อที่จะได้ได้ฉากของกระเบื้องนะครับ ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะได้ให้ได้ฉากนะครับตอนนี้ช่างก็ได้ เดิน N สี่เส้นเลยนะครับตรงนั้น กระเบื้องมันจะได้ฉากสวยงามนะครับตรงนั้นเลยครับ เวลาปูนี่มันจะได้เป็นแนวเดียวกันเลยนะครับสวยเลยนะครับ ถ้าใครดูแบบแล้วก็เอาไปทำเป็นแบบอย่างได้นะครับ ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับแผ่นแรกเราก็ได้ทำการลงมือแล้วนะครับตรงนี้เราก็ ดูให้เรียบร้อยนะครับตรงนั้น ดูระดับซ้ายขวาให้ดีนะครับตรงนั้นแล้วเราก็ ดูระดับเอ็นเอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะปู ต่อกันไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้ปูไปประมาณสักครึ่งห้องแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผมก็จะเรียงได้แนวได้ระดับได้ ฉากทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับก็ประมาณเหลืออีกประมาณครึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับเราก็ได้ทำการปู เกือบเสร็จแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ที่มุมนะครับ เห็นไหมครับด้านหน้านี้เราก็จะปูให้เต็มไว้นะครับ ด้านหน้านะครับเราก็จะปูให้เต็มไว้ เพราะว่าเราก็จะไม่เหลืออยู่ด้านข้างครับ ปูกระเบื้องก็ต้องปูแบบนี้นะครับเราก็จะเหลือด้านข้างไว้กับด้านในนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเหลือเหลือด้านในไว้ครับเพื่อที่จะโชว์นะครับโชว์ด้านนอกนะครับ ด้านในมันเหลือเศษเราก็จะเอาเศษไว้ด้านในนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะมาเก็บอีกทีนะครับตรงนั้นนะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการหาพื้นที่ปูกระเบื้องในห้องนอนกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ